สวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับช่องเคนสายฟรีนะครับ วันนี้ผม ไปฟาร์มนอกรอบมา ตั้งแต่เช้าไม่ได้ฟาร์มนะทุกคน ทุกคนอาจจะต้องเห็นกล่องนั้นนะกล่องใต้ล่างที่มีอยู่95อันนะกับกล่องทองนะกับกล่องทอง ตอนนี้เหลือศูนย์แล้วนะทุกคนไปดูกัน ผมใช้วิธีฟาร์มอย่างง่ายอันใด ผมเก็บไว้ใช้ในยามคับขัน ตอนนี้ผมฟาร์มได้เป็นแสนละ เป็น300,000เท่าไหร่เนี่ย370,000 80,000แล้ว ทุกคนมาดูกันนะครับ นี่ คุณเห็นไหม370,000โอ้ ผมฟาร์มอยู่แต่ว่า คือไอ้นี่มันกดดันผมจนผมกลายเป็นคนอยู่ด้านล่างสุด โอ้โห ไอ้คือผมสู้เขาไม่ได้เลยอะผมสู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้ มันสู้แล้วมันสู้สุดชีวิตแล้วมันก็ยังไม่ได้อะ คนผมไม่ได้เฮ้ยกิจกรรมใหม่จะมาอีเวนต์จะเริ่มในอีกแบบกุย ทุกคนนะคะวันนี้ผมเบื่อการฟาร์มละ เราจะมาทำคอนเทนต์กัน คอนเทนต์ก็คือ คิดดูก่อนนะคนผมยังไม่ได้คิดเลยอะ จำวันอะรับเรียง อ๋อลืมไปรับไปละ มา ทุกคนผมขอรับของก่อนนะ ขอรับของก่อน นี่เสร็จแล้วอันนี้ด้วยลืมรับตอนเช้า ปืนยิงลำแสงจิ้ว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  ทุกคนนะ ดูสิ่งนี้แล้วจับตาตูดจับตาจับตูดเอาไว้คุณดูเหรียญดาวผมนะเหลือ10เหลือ20เพราะอะไรไหมไปอัพคนขับคนนี้มา นี่ไปอัพมาละมาแค่อัพอีกรอบมึงก็จะ อีกรอบนึงนะเนี่ยไอ้น่ะ แต่ผมประเด็นก็คือเหรียญม่วงไม่พอ วันนี้ผม จะ ใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียวนะ ใช้แต่ตัวนี้ ใช้แค่ตัวแมงมุมตัวนั้นแหละทุกคน นะ จะได้ดูดีขึ้น มา เริ่มยึดจุดสันออริซี ผมกำลังดูทีวีอยู่แล้วผมก็เพิ่งอัดคลิปด้วยวันนี้ ด่านนี้ก็พอใช้ได้ ด่านนี้พอใช้ได้นะทุกคน ผมอะยังไม่ลงตัวนั้นหรอกนะ ผมจะลงตัวพุ่งก่อนเพราะผมต้องการยึดจุดตรงจุด เดี๋ยวเฟซไม่สำเร็จเพราะตัวเรามันเดินช้า เอ้ยไม่สำเร็จอยู่แล้ว เล่นตัวนี้ไปก่อนนะ เล่นตัวนี้ไปก่อน อย่างน้อยก็ขอยึดจุดสักจุดนึงได้ แกอยากแกตายฉันไม่ช่วยแก ทำชื่อ 2F แล้วก็ F F นี่ใส่คนเลย มีคนพยายามไปต้องนะผม ตายตลอดนะเราเนี่ยโดนเล็งอะ เราโดนเล็งตลอดมากเลย ทันแล้วยืดได้แล้ว ไม่ได้เกลียดเกม ฆ่าได้หนึ่งคิวพร้อมกับเลือดที่เหลือน้อยนิด ไปมุดท่อดีกว่าฆาตกร ฆาตกรต้องมุดท่อ ว่ามันปืนสลิงนะ นั่นไงปืนสลิงจริงๆด้วย ปืนสไลด์อะสไลด์ดึง สไลด์แรงมากเลยเมื่อกี้อะไรสไลด์เสียงโคตรดัง ว่านะ มันมาถึงแล้วแหละ เขาว่าตุยแย่แล้ว ตุยแย่ เล่นยังไม่เล่นถึง1 นาทีก็ตุยแย่ไปแล้ว มาผมจะมาซ้อมคำศัพท์กันนิดนึง เพื่อที่จะให้นี่คนดูเลือดแมงมุมผมนะเพิ่มมาอย่างโคตรเยอะ ประมาณ 20,000 30,000 40,000 50,000 6ประมาณศูนย์อ่ะก็มาศูนย์เลย โคตรเยอะทุกคนอ่ะศูนย์โคตรเยอะนะ ทุกคนสังเกตศูนย์มันโคตรเยอะเลย แล้วเลือดก็แบบไม่มีอะไรหลักร้อยหลักพันอะไรอ่ะ มันแบบตรงอ่ะมันเป็น เลือดอะปกติใช่ไหมเรามี47,000อันนี้ก็47,000อ่ะ เลือดโคตรเพิ่มมาเยอะเลยทุกคน หรือว่า44,000กันแน่แล้วก็เพิ่มมา7เพิ่มมาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ จากตอนนั้นที่อ้ายเรานั้นไป เอ้ย เอ้ย ได้เวลา สับ สับคันโยกแล้วก็ยิง ไม่มันโดนได้ไงอ่ะ F แกเปลี่ยน ทุกคนเขาเปลี่ยนฝั่งได้ไง เขาเปลี่ยนฝั่ง ฝ่ายเราเปลี่ยนฝั่งได้ไง game over ต้องรายงานเขารายงานเขา เกมโคตร over เลย เกมมัน over มากเลยทุกคนตายแล้วผมก็จะแพ้ละ เบื่อเกมนี้ที่สุด คนยิ่งดูเยอะ เราก็ยิ่งจะเบื่อเกมนี้ ดูเยอะขึ้นมากมายไก่กอง ก็ยิ่งจะ น่าเบื่อแล้วก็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 น่าเบื่อ อ้ายน่าเบื่อที่สุดเลย อะไรนะ ยิงใส่ท่อเลย ตายเป็นยก ตัวตกท่ออยู่ไหน ขอเปลี่ยนหุ่นยนต์ก่อนนะ มาแล้วฮ่าฮ่า แกคิดงั้นเหรอ ทุกคนถึง98ไหมจาก98แล้วมันเพิ่มมา2ได้ไง มันแปลกนะทุกคน ทุกคน อย่าดูคลิปนี้ผมขอดูแค่หนึ่งคนก็พอแล้ว ถ้าคุณดูเยอะโอ้ก็มันก็จะมีคลิปต่อไปต่อจน มันไปถึงวันตายผม ลาก ดูเครื่องแคปเพิ่มก็ ดู ขอให้มีผู้ติดตาม100ได้ไหมอ่ะอยากเห็นคนดูเป็นร้อยอ่ะ ตั้งแต่ต้นยังไม่เห็นมีใครแบบดูคนเป็นร้อยเลย ไอคลิปนั้นอ่ะไอคลิปโปเกมอนอ่ะไออะไรนั่นสอนจีบอะไรเนี่ยนั่นแหละ ผมอ่ะ ทำมาเล่นๆนะ แต่มีคนดูเยอะมาก เป็นร้อยนะ ไม่น่าเล่นเลยอ่ะมีแต่ของ ทุกคนให้ทายว่าผมจะลงอะไร เพราะเราสู้เขาไม่ได้ไงล่ะ เนี่ย skin นี้โคตรเท่เนี่ยทองทองเนี่ย เหลืองเหลืองเนี่ยใส่ตัวนึงเนี่ยที่มันเป็นแบบเป็นคนขับน้ำแข็งสีม่วงอ่ะ นั่นน่ะเขาว่าเราอยากได้มากเลยอ่ะ คือประเด็นนะ มันเอา skin มาจากไหน เราไม่เคยเห็น skin นั้นน่ะ บอกตามตรงนะ ตอนที่ผมฟาร์มผม skin นั้นเต็มเลยอะเต็มตัวเซิร์ฟอะ ผมอยากได้มากเลยอะเขาไปเอามาจากไหนอะ หรือว่าเขาไปหาเองอะ เขาหาจากไหนอะอยากรู้จัง ให้ skin ทองทองอะ ก็มีใส่กับตัวสตันด้วย อันนี้ผมจะเรียกว่ามันตัวดับเครื่องนะไอตัวที่ผมเป็นตัวพุ่งจรวดเนี่ย ทุกคนเกมมันโคตรแหลกเลย คนนะอย่างแรกขอดับก่อนนะ โอ้ทุกคนมัน เป็นอะไรอ่ะ ผมเดินไปตรงนี้นะ โคตรแหลก ทุกคนมันแหลกเกินจนผมไม่สามารถไปตรงนั้นได้ มาเด็ก ดี ปัง นี่แย่ เอ๊ะเราลืม ทำไมช่วงนี้เราเจอแต่คนตัวเล็กๆอ่ะทุกคน เล็กเกินไปอ่ะมันไม่ใหญ่ ช่วงนี้คนก็ไม่ค่อยโหดละโหดละโหดละ ขอโทษนะผมไม่ได้ด่าอะไรเลย ไม่ได้ด่าใคร ไม่ได้ด่าใคร ไม่ด่าใคร ไอ้นี่มันกลัวจะดับเครื่อง ต้องหลบละโอ้ยกระสุนหมด <laughs> ต้องรีบเข้าไปแลกตัว เสี่ยงตัวเสี่ยงดวง ถึงเวลาที่ไม่เสี่ยงดวง ที่เรียกว่าเราอาจจะตุยได้ เฮ้ยนี่ไงไปไปไป
You have 2 minutes remaining.
ไปไปไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเลยเอาเลยเอาเลย เราจะป้องก่อน ขอบคุณ เพื่อนยิงตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางมันยิงเรา เมื่อกี้มีคนยิงเราจำใครอะไรไม่ได้เลย อ้าวกล้าท้านะ กล้าท้านะ เดี๋ยวไปหาถึงที่นะระวังนะไอ้หนุ่ม ระวังนะ แล้วแกจะได้รู้ สิ่งที่แกยิงไปคือใคร คือเรายิงไปเพื่อกระสุนหมดเหรอ ไอ้นั่นมันกลัวเราอ่ะโอ้ยน่ารำคาญตัวนี้ ไปลงนรกไป อีกตัวหนึ่ง อยากลงนรกเหรอ มาดิเอาเลยเอาเหรอ อย่างนั้นสินะ เฮ้ย
There is one minute
เฮ้ย
Humiliation.
ไปอีกคน
Well done.
ไปสวรรค์แล้วอีกคน โอ้ย ผมยังไม่ได้ดูเวลาเลยผ่านไป12 นาที ที่ผมอัดคลิปมันผ่านไป12 นาทีเร็วเกิน เมื่อกี้มันต้องโดนนะทุกคน ถ้าผมอยู่ในนี่มันก็เกิดอะไรขึ้น
30 seconds remaining.
ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะไปรับ quest ก่อนรับ quest ก็ภารกิจสำเร็จไหมอันเนี้ยทุกคนผมขอไปดูอีเวนต์หน่อยละกันเนี่ยมันมีขึ้นแจ้งเตือน12แล้วไม่รู้ว่า12เนี่ยมันขึ้นแจ้งเตือนมาทำไมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเกมแหละวันนี้ผมอาจจะฟาร์มเงินได้25,000นะอาจจะฟาร์มเงินได้25,000 25,000 25,000 25,000ผมได้เป้าหมายบรรลุแล้ว เป้าหมายบรรลุ220ขออีก2เองไหมมันจะเลขสวยมากถ้าเลขทุกคนถ้าทุกคนเห็นแบบเหรียญว่าคนอื่นเลขศูนย์อะที่จริงมันเป็นเลขโคตรสวยนะโคตรสวยแบบพาผมอะว้าวแสงมันจ้าทำให้เกินผมเกือบตายเพราะสิ่งนั้นทุกคนอันนี้ผมบอกเลยนะวันนี้เราอาจจะฟังกันได้25,000เพราะมีตัวดึงดูดเงินด้วยว่ะว้าวตัวดึงดูดเงินทุกคนผมอดทนไม่ไหวผมอยากเอาเข้าไปแลกอะทั้งที่ผมจะเก็บไปซื้อปืนอะเอ๊ะปืนมันอาจจะกระจอกก็ได้นะมันอาจจะกระจอกก็ได้นะเราขอดูปืนระดับ8ดิมีอะไรมั่งอันนี้มีอะไรมั่งระดับ8เพราะว่านะค่าเงินไปอย่างนี้ก็ไร้ประโยชน์ไหนขอดูปืนระดับ8หน่อยว่ามีอะไรมั่งอุ้ยปืนหมดแล้วโอ้โหทุกคนปืนหมดแล้วตากำลังยังชะง่อยแล้วปืนนี้ไปก่อนไหมก็ได้ปืนนี้ไปก่อนเพราะเราจะต้องทุกคนเดี๋ยวจะต่อจากคลิปนี้นะบ๊ายบาย